สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกๆท่านนะครับผม วันนี้นะครับทางรถยนต์มือสองขอนแก่นนะครับ มีรถเก๋งนะครับสี่ประตูวันนี้นะครับผมวันนี้ก็จะมานำเสนอให้คุณลูกค้าดูกันนะครับผม สำหรับเจ้าคันเก๋งคันนี้นะครับเป็น Nissan March นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว หนึ่งจุดสอง อี นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้ให้ Airbag นะครับ Airbag คู่ด้านหน้าเลยนะครับ ตัวนี้มี เอ บี เอส นะครับผมให้กระจกไฟฟ้ามานะครับผม สำหรับเจ้าคัน Nissan March คันนี้นะครับ รถสภาพนะครับสีเดิมนะครับผมสภาพสีเดิมบางเลยนะครับ คันนี้สีเดิมจากโรงงานทุกชิ้นเลยนะครับผมพวกตามน็อตนะครับผมไม่มีขยับสักตัวเลยคันนี้นะครับ เลขไมล์นะครับอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน โลนะครับผมคันนี้ลูกค้ามือเดียวป้ายแดงนะครับใช้งานนะครับผมภาษีไม่ขาดนะครับเป็นภาษีปีหกห้านะครับผม รถคันนี้นะครับเป็นมือเดียวใช้งานนะครับผมลูกค้าคนเดียวเลยนะครับ ลูกค้าเขาไม่ค่อยใช้งานนะครับจอดไว้ ในบ้านนะครับผมสภาพนะครับอันนี้สีเดิมจากโรงงานเลยนะครับผมสีฟ้านะครับสวยๆเลยนะครับ ครับพวกตามน็อตนะครับไม่มีขยับสักตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อกระทะเดิมๆเลยนะครับเป็น Nissan March นะครับผม รถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไม่เคยพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผมคันนี้ไม่เคยชนเลยครับสภาพสวยงามนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะพามาดูรถนะครับผมเดิมไม่เดิมยังไงนะครับภายนอกนะครับผมเดิมทุกคันแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูด้านหน้าครับ ตัวนี้จะเป็นโคมไฟหลอดไส้ฮาโลเจนธรรมดานะครับผมคู่ด้านหน้านะครับใหม่ๆเลยนะครับกระจังหน้าครับโลโก้นิสสันครับผม ครับกระจังหน้าเดิมๆครับผมตัวนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกนะครับผม ครับเดี๋ยวจะพามาดูด้านหน้ากันก่อนนะครับผม ตัวนี้จะเป็นล้อกระทะเดิมๆครับผมมีฝาขอบล้อนะครับ สภาพยางนะครับผม สภาพยางตัวนี้ก็ ถือว่ายังไม่สวยนะครับผมสภาพก็ตามสภาพเลยนะครับ ก็ใช้ไปประมาณ ห้าหก เดือนก็น่าจะเปลี่ยนนะครับผม ครับ พวกตามนะครับแก้มฝั่งนี้เดิมๆเลยนะครับผมจะพามาดูด้านในกันครับ ครับกุญแจนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวจะมาดูแผงประตูกันครับแผงประตูเดิมๆเลยครับผมสีดำสวยๆนะครับตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ให้เปิดเปิดเปิดเป็นล็อกนะครับผมแล้วก็ตัวล็อกกระจกนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแผงประตูสวยงามสะอาดสะอ้านนะครับ พวกตามรอยซิลิโคนครับลากยาวเลยพวกเมนอาร์คเดิมๆนะครับผม ตะเข็บทุกอย่างเดิมๆครับผมแผงประตูนี้นะครับไม่มีการงัดแงะนะครับผมผมจะพามาดูน็อตครับ ครับรอยมาร์กจากโรงงานนะครับยังเห็นเด่นชัดนะครับผม น็อตนะครับไม่มีแตะแน่นอนครับผมสภาพเดิมๆครับผมครับ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ไม่มีการสาดสีแน่นอนครับผม ครับพวกตามนี้สวยงามครับผม สติกเกอร์นะครับอยู่ครบนะครับผมสติกเกอร์อยู่ครบเลยนะครับสภาพสวยงามนะครับผมครับสติกเกอร์อะไรพวกนี้ครับพวกตามอักษรโลโก้นะครับอยู่ครบแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาพาดูเบาะครับ เบาะนะครับสภาพยังใหม่ๆนะครับผมนี่ครับเบาะสภาพยังใหม่ๆนะครับลูกค้าคนเก่าเอามาลองเฉยๆนะครับ ทางนี้สภาพยังโอเคเลยนะครับผมนี่ครับ ครับจะเป็นเบาะ รู้สึกว่าจะเป็นเบาะหนังนะครับผมเป็นไอเป็นเบาะผ้านะครับ สภาพสวยๆนะครับผมไม่ขาดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูด้านในกันนะครับผม ครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูเลขไมล์นะครับ คันนี้เลขไมล์น้อยจริงๆครับผม นะครับ เลขไมล์นะครับอยู่ที่ สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อย กิโลนะครับผม เลขไมล์ใหม่มากนะครับผมไมล์แท้เลยนะครับ พวกตามคอนโซลนะครับสวยสะอาดสะอ้านนะครับผมครับ พวกตามคอนโซลนะครับไม่มีรอย งันแงะอะไรทั้งสิ้นนะครับผมอันนี้สภาพเดิมๆเลยสวยงามนะครับผม ครับ รอยแตกหักอะไรไม่มีครับผมแอร์แบ็กสวยนะครับผม นะครับไม่มีรอยร้าวรอยอะไรนะครับผมสภาพ เดิมๆเลยนะครับเดี๋ยวจะลองมาสตาร์ทเครื่องให้ดูกันนะครับผม นะครับผม สตาร์ทติดครั้งเดียวนะครับแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนครับผมภายในสวยนะครับสะอาดสะอ้านเลยนะครับวิทยุเล่นได้ทุกอย่างนะครับผมตอนนี้ขอไม่เปิดเสียงแล้วกันเพราะว่าจะติดลิขสิทธิ์ทาง YouTube นะครับ นี่ครับภายในสวยนะครับผมพวกเกียร์นะครับผมนี่ครับ เกียร์ออโต้นะครับใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะครับผมเบรกมือนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผมที่วางแก้วน้ำขวดน้ำนะครับผมเบาะนะครับ ผู้โดยสารนะครับผมตอนนี้คือกรณีนี้คือแบบลูกค้านะครับเป็น ส่วนมากน่าจะเป็นคุณแม่ขับนะครับผมทางนี้เป็นผู้หญิงขับนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ใช้งานอะไรนะครับแต่ว่าเรื่องหม้อน้ำอะไรเราเช็คให้หมดทุกอย่างแล้วนะครับผมซื้อไปพร้อมใช้งานเลยนะครับเบาะสภาพสวยนะครับผมอันนี้น่าจะใส่มาตั้งแต่ตอนซื้อรถเลยนะครับผมนี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเบาะสภาพสวยครับไม่มีรอยขาดรอยย่นแน่นอนครับ สภาพซื้อไปพร้อมใช้งานเลยครับผมสภาพสวยนะครับ พวกตามเพดานด้านบนนะครับนี่ครับไฟนะครับเปิดปิดปกติทุกอย่างเลยนะครับผมนี่ครับ กันแดดนะครับผมมีกระจกให้ด้วยฝั่งคนขับนะครับ ครับพวกตามนะครับ เพดานด้านบนสะอาดสะอ้านเลยนะครับด้านหลังสวยงามเดี๋ยวผมจะพามาดูกันครับ ครับแผงประตูนะครับผมเดิมๆเลยนะครับผมกระจกไฟฟ้านะครับใช้งานได้แน่นอนครับผม ใช้งานได้ปกติครับผม แผงประตูเดิมๆรอยซิลิโคนเดิมๆครับตะเข็บทุกอย่างเดิมๆเลยครับ ครับ ตัวหนังสืออะไรบอกทุกอย่างนะครับอยู่ครบแน่นอนครับผม ครับสภาพสวยงามครับ พวกโครงครับของข้างๆครับสวยงามครับ นะครับผม เบาะนะครับ มีรอยคราบนะครับผมรอยคราบตามการใช้งานเลยครับ ด้านหลังนะครับผม มีรอยคราบตามการใช้งานนะครับผมสภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ใส่พวก เด็กนะครับผมส่วนมากเขาจะบรรทุกนะครับผมบรรทุกเด็กนะครับ นะครับ ก็น่าจะขับไปให้ลูกไปโรงเรียนประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ทางเจ้าของรถเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมเขาเห็นว่าไม่ค่อยได้ใช้งานก็เลยมาขายให้กับทางเรานะครับผมนะครับ สภาพนะครับภายนอกยังดูสวยๆเลยนะครับผม ครับเดี๋ยวผมจะพามาดูน็อตกันก่อนครับ น็อตนะครับไม่มีขยับครับผมสภาพเดิมๆเลยตะเข็บทุกอย่างเดิมๆครับผมครับไม่มีการสาดสีแน่นอนครับผมรอยเม็ดอาร์คเดิมๆเลยครับ ตอนนี้ครับ คานฝั่งซ้ายนะครับผมสภาพเดิมๆฝั่งขวาเดิมๆครับ ไม่มีขยับแน่นอนนะครับผมสภาพสวยงามนะครับ ตรงนี้เดิมๆเลยกันชนท้ายเดิมๆไม่มีเปลี่ยนไฟท้ายเดิมๆนะครับ ครับผมสภาพนะครับสวยงามนะครับผม ผ้ารองอะไรมีหมดนะครับผมที่รองนะครับ ครับ ยางอะไหล่มีให้นะครับอุปกรณ์ทุกอย่างครบนะครับผม สภาพอย่างนี้สวยๆหายากนะครับผมใครซื้อไปนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ ครับด้านท้ายเดิมๆครับ ตัวนี้เป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีสติ๊กเกอร์ติดนะครับผมเป็นเด็กเล่นนะครับน่าจะเป็นเด็กผู้หญิงนะครับ ครับกระจกครับเดิมๆเลยนะครับแผงประตูสวยงามนะครับผม ผมรอยซิลิโคนสภาพเดิมๆครับไม่มีชนแน่นอนนะครับผม ตามโครงต่างๆนะครับสภาพสวยงามนะครับผม ครับเบาะนะครับผมพวกตามน็อตนะครับ ไม่มีขยับเลยสภาพสวยงามนะครับ ครับผมเบาะนะครับ ก็แต่ตามสภาพสักนิดนึงนะครับผมคันนี้นะครับเด็กผู้หญิงนั่งหลังนะครับใช้งานนะครับผม สภาพเบาะถือว่ายังดูโอเคครับผมตรงตัวพิงนะครับตรงนี้ก็จะมีคราบนะครับผม ถ้าใส่เบาะรองอะไรก็น่าจะสวยงามนะครับผม จะมาดูแผงประตูฝั่งผู้โดยสารครับฝั่งทางซ้ายนะครับข้างคนขับ แผงประตูฝั่งนี้สวยงามสะอาดสะอ้านนะครับผมกระจกไฟฟ้านะครับ พวกตามตะเข็บซอกต่างๆนะครับสภาพเดิมๆเลยรอยไม่อาร์คเดิมๆครับ รอยซิลิโคนครับผมไม่มีปฏิปต่อครับอันนี้ลากยาวนะครับตัดจากโรงงานเลยนะครับผม ครับ ตรงนี้จะเดิมเลยนะครับผม ครับน็อตนะครับไม่มีขยับนะครับด้านหลังผู้โดยสารนะครับ ครับประตูฝั่งนี้ไม่มีขยับนะครับผม ครับสภาพนะครับสวยงามเลยนะครับ เบาะสวยงามนะครับ เบาะสวยงามเลยนะครับตัวนี้มีที่ใส่ของให้ด้วยครับมีที่เสียบ ยู เอส บี นะครับผมครับมีเก๊ะนะครับ อันนี้เป็นภาษีนะครับป้ายภาษีนะครับ ตรงนี้จะมีที่ใส่ของที่หนึ่งด้วยนะครับผมโอ้โหเพิ่งเห็นนะครับ อันนี้จริงผมไม่เห็นนะครับผมเพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับ ผมเดี๋ยวจะพามาดูห้องเครื่องนะครับเครื่องยนต์เป็นยังไงน็อตมีขยับไหมนะครับภาษีปีหกห้านะครับไม่ขาดนะครับผมนะครับ แต่ผมจะพามาดูห้องเครื่องนะครับผม ฝาโปร่งนะครับ ฝาโปร่งเดิมๆสติ๊กเกอร์มอกทุกอย่างอยู่ครบนะครับคานฝั่งซ้ายฝั่งขวาเดิมๆเลยนะครับผมคานหน้าเดิมไม่มีชนแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวจะมาดูน็อตกันก่อนนะครับผม นะครับ น็อตนะครับไม่มีขยับนะครับผม หมายเลขอะไรอยู่ครบนะครับพวกตามรอยซิลิโคนนะครับลายยาวนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผมครับสติ๊กเกอร์อะไรครับอยู่ครบนะครับผมนี่ครับมอกนะครับผม ไม่มีสี ปนเปื้อนแน่นอนนะครับผม ไม่มีเสียเจือเจือปนอะไรเลยนะครับสภาพสวยงามนะครับผม ครับน็อตไม่มีขยับนะครับผมนะครับตัวหนังสือเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ตรงนี้นะครับสภาพเดิมๆเลยครับน็อตไม่มีขยับแน่นอนนะครับ ครับ เอ บี เอส นะครับมีอยู่ครบนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง อี นะครับจะเป็น หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับผม นะครับ พวกหมายเลขตัวถังเพจอะไรประมาณนี้นะครับผมครับเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับผม น็อตนะครับไม่มีขยับหม้อโช้คเดิมๆแน่นอนนะครับผม หม้อนงหม้อน้ำนะครับน้ำมันเครื่องอะไรเราเช็คให้หมดทุกอย่างเลยครับผมคันนี้นะครับ ครับสภาพสวยงามเลยนะครับผมห้องเครื่องเดิมๆนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับคัน Nissan March นะครับ Nissan March คันนี้นะครับผมเป็น หนึ่งจุดสอง อี นะครับเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมราคานะครับเดี๋ยวผมจะมาขอสรุปนะครับผมราคานะครับอยู่ที่ สองแสน สามหมื่น บาทถ้วนนะครับผมราคานะครับอยู่ที่ สองแสนสามหมื่น บาทนะครับผมใครสนใจนะครับ Nissan March นะครับตัวนี้นะครับมีฟังก์ชันให้มากมายนะครับผมเป็น แอร์แบ็กคู่ด้านหน้ามี เอ บี เอส นะครับผมคันนี้สภาพนะครับเดิมๆเลยสีเดิมจากโรงงานนะครับผมใครสนใจนะครับราคานะครับ หนึ่งแสน เอ้ยราคานะครับ สองแสนสามหมื่น บาทถ้วนนะครับผมใครสนใจนะครับรายละเอียดข้อมูลนะครับตัวรถนะครับผมทุกอย่างนะครับอยู่ด้านล่าง ใต้คลิปนี้นะครับผมราคานะครับรายละเอียดทุกอย่างข้อมูลตัวรถนะครับ อยู่ด้านล่างครับใครสนใจนะครับโทรมาได้เลยครับผมเบอร์โทรนะครับอยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับผมใครสนใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับผม